พอนั้นเขาก็เลยสละโมเดอร์นาให้พวกหนูมา
อ๋อ
เอามาขายให้คนที่จำเป็น
แม่ฉีดก่อน
ได้
จริง
ว่าค่อยฉีดทีหลัง
ได้มาเยอะไหมคะ
ๆไม่เยอะอ่ะ
คือมีคนรู้จักกันอะนะคะ เขาทักมาว่าอ่าสนใจไหมที่จะฉีดวัคซีน เราก็ถามว่าวัคซีนตัวไหน เขาก็แจ้งว่าเป็นตัวโมเดอร์นาเอะใจว่าเอ๊ะตัวเนี้ยเท่าที่เราตามข่าวมานะคะ ว่าวัคซีนตัวนี้น่าน่าจะยังไม่มีนำเข้ามาในประเทศไทย
ใช่
เรียนทุกวัน
อ่ะแพะรองเท้า แล้ว แต่รับรองมาเอาวันหลัง พร้อมยังคะ
ยังค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะกลัว
ยังกลัวอยู่
นี่ใครฉีดหมดแล้วเหรอคะ
อย่างของเด็กนี่เป็นเป็นคนละอย่างเหรอพี่ตัว
ใช่ค่ะเป็นของมินิโมค่ะ
พี่อาพี่อาจะร้องไหม
โอ้ยกลัวกลัวกลัว
โอ้ยแม่คนสุดท้ายเหรอ
อ่ามินิโมมาแล้ว
คนเก่งไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่ร้องหรอกครับ
กลัวไม่กลัว
กลัวกลัวใช่
แต่คุณหมอมีวิ
ร้องไปเลยร้องไปเลยลูกร้องไปเลย
คุณหมอมีวิธีให้แน่ๆเลย
นี่นี่นี่
นั่นมีวิธี
นี่นี่
จับอ่ะ อุ้ย
อย่าเก่งอย่าเก่ง
ใครร้องไห้อ่ะ อ๋อไอ้วา
เก่ง
อย่าไปเก่งลูกนั่งเฉยๆอย่ามองเข็ม
ใจเย็นไว้ ไม่ต้องมองไม่ต้องมอง
ตึง
ไม่อย่างนั้นมันจะรุนแรง
ติดข้างไหนอ่ะ
ฉีดฉีดได้ไหมคะฉีดได้ไหม
ได้
ฉีดแล้วเหรอ
มันมีใหม่อีกยัง
อ๋อ
มีใหม่อีกอยู่ในนู้นของเด็ก
อ๋อโอ้ย
ไม่ต้องกลัวของเด็กอ่ะ ได้ครบ เอาไว้ห้ามเก่งนะทีนี้ ร้องใหญ่เลยทำไมจะฉีดได้
พี่พี่คะ
ถ้างั้นเขาไม่ได้วางแผนลงนี่ไง
พี่คะ
มันก็เลยดันลง
ไอพี่คะ ไอวัคซีนตัวนี้คือมันป้องสามารถป้องกันไวรัสได้กี่เปอร์เซ็นต์คะเนี่ย
ใช่ มันก็ป้องกันได้แทบร้อยเลยโมเดอร์นาใช่
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะโมเดอร์นาเนาะ
มันดีที่สุดแล้วเท่าที่บุคลากรเขาหามาให้
อ๋อค่ะพี่อันนี้วัคซีนได้มาจากที่ไหนคะ
ได้มาจากที่โรงพยาบาลของ โคราชกรุงเทพราชสีมา
ได้มาจากโรงพยาบาลของโคราช
ใช่ เพราะว่าบุคลากรบางคนเขาไปนอกแล้วเขาไปฉีดไฟเซอร์
อ๋อฮะ
พอนั้นเขาก็เลยสละโมเดอร์นาให้พวกหนูมา
อ๋อ
เอามาขายให้คนที่จำเป็น
แม่ฉีดก่อน
ได้
จริง
ว่าค่อยฉีดทีหลัง
ได้มาเยอะไหมคะ
ๆไม่เยอะอ่ะ
ว่าไม่หรอก
มีไม่กี่เหลืออีกไม่กี่โดสแล้ว
เหลือไม่กี่โดสเนาะต้องรีบมาเนาะเดี๋ยววันเสาร์หนูอาจจะมาอีกรอบหนึ่ง
ใช่ ทำไมทำใจขนาดนี้อ่ะ
โอ้กลัวกลัว
กลัวอีก
ทำไม
กลัวแล้วจะทันคนอื่นเขาไหม
อ๋อวัคซีนมีไม่เยอะแล้วเนาะ
อืม ไม่งั้นต้องรอเดือนไหนอันนี้ยังไม่รู้เนาะ
ปวดมากเป็นยังไงอ่ะ
คือมีอ่า คนรู้จักกันอะนะคะเขาทักมาว่าอ่าสนใจไหมที่จะฉีดวัคซีน
อือฮึ อืม
เราก็ถามว่าวัคซีนตัวไหน เขาก็แจ้งว่าเป็นตัวโมเดอร์นา
อือฮึ
เราก็เลยอ่าเอะใจว่าเอ๊ะตัวเนี้ยเท่าที่เราตามข่าวมานะคะว่า
อืม อืม อืม
วัคซีนตัวนี้น่าน่าจะยังไม่มีนำเข้ามาในประเทศไทย
อืม
เราก็เลยถามไปว่าอ่าวัคซีนตัวนี้นำเข้ามาได้ยังไงเขาก็ เขาก็แจ้งว่าอ่ามีการนำเข้ามาก็คือ จะนำเข้ามาเพื่อที่จะฉีดให้กับ นักศึกษาแพทย์ที่โคราชอะค่ะ ทีเนี้ยมันก็จะมีวัคซีนอยู่ทั้งหมดสองตัว เป็นวัคซีนของโมเดอร์นาแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็นดีดีกว่านะคะ แต่ว่าทีเนี้ยเขาสั่งโมเดอร์นามาแล้ว แล้วเขาก็ได้วัคซีนตัวที่ดีกว่ามา เขาก็เลยใช้วัคซีนตัวที่ดีกว่า ส่วนตัวโมเดอร์นาเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ เขาก็เลยบอกว่ามีคุณหมอใจดีท่านหนึ่งเนี่ย เขาอะส่งวัคซีนมาให้เพื่อที่จะมานำมาฉีดให้กับประชาชน